สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ เรามาอยู่ที่ langrisser ของเราอีกแล้วนะครับ langrisser ของเราตอนนี้มาถึง เลเวลมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ59นะฮะ59เลเวลของทีมนะฮะ59ครึ่งและ59ครึ่งกว่าแล้วนะครับ เหลืออีกนิดหนึ่งเนี่ยก็จะได้เลเวล60แล้ว โอเคคราวที่แล้วเราแนะนำตัวละครหลักๆไปนะครับ5ตัวละครเป็นตัวละครหลักนะครับตอนนี้เราจะแนะนำตัวละคร ตัวต่อไปรอบที่แล้วตัวละครหลักเราก็จะมีแมทธิวนะฮะ อันเมดา แล้วก็ ใครอีกอะ แมทธิวอันเมดาเจสสิก้า แล้วก็เกรเนีย นี่เกรเนียนี่นะครับแล้วตัวละครที่5ที่เข้ามาช่วยในเกมก็คือแลนซ์เป็นระดับ SR ตัวละคร SR ตัวเดียวที่เกมมันให้เรานะครับ ที่เกมมันให้เราเล่นผ่าน เป้าหมายของเกมมันก็จะได้แลนซ์มานะครับ ไม่ยากแต่ตัวละครอื่นๆเนี่ยเราต้องหามาเอง นะส่วนใหญ่เราจะได้ตัวละครระดับ R เยอะมากเลย ตัวละครระดับ R นี่ดูจากตรงไหนอ่ะ นะดูจากตรงไหน นี่นะครับ ดูตัวละครระดับ R เดี๋ยวนะ วันนี้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราแนะนำเลยตัวละครอีก5ตัวละครนะ อีก5ตัวละครซึ่งเป็นระดับ R เป็นตัวละครที่มีประโยชน์ ในการเดินเกมของเรามากเลยนั่นก็คือ ตัวละครแรกก็จะแนะนำ ตัวละครนี้เลยเลวินนี่นะครับเลวินเป็นตัวละครระดับ R นี่นะฮะ ที่ เราจะต้อง ไปจับกาชานะครับไปจับกาชาแล้วเราจะได้เลวินมานะไม่ยากเลยเลวินเนี่ย ขออนุญาตขยับตรงนี้มาเลวินเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะอุปกรณ์ของเขาเนี่ยเอาข้อมูลก่อนเลยเลวินตอนนี้เราพัฒนาเลเวลของเลวินมาจะถึง56นี่นะครับ56เต็ม60แล้วนะครับ นะฮะแต่ก็ยังต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ นี่ฮะเนี่ยพัฒนาเลเวลไปปั๊บ56แล้ว พอช่วงเลเวลสูงๆเนี่ยต้องใช้ น้ำยาประสบการณ์เยอะหน่อย57เนี่ยฮะ เนี่ยแล้วอีก3เลเวลจึงจะได้60โอเคนะฮะเนี่ยแล้วก็เลวินเนี่ย นี่คือค่า status ของเขา เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นค่า status ที่ได้มาจาก คลาสนะครับได้มาจากคลาสแล้วก็อันล่างเลย skill เขาจะมีแต่นี้ได้มา4 skill แล้วนะครับ เลเวล50กว่าได้4 skill แล้วแต่เราจะใช้ได้จริง3 skill เพราะนั้นเราต้องเลือก นะเราต้องเลือกเลเวลมันใช้ไป3 skill แล้ว skill นี้คืออะไรเอ่ย อะไรเนี่ยจับได้ เสียงคำรามเสียงคำรามได้ใช้บ่อย อันนี้คือ บัญชาการ DEF DEF ก็คือ Defense ค่าป้องกันนะฮะ ใช้2จุด เอาไปแทนอะไรอ่ะเอาไปแทนนี้ดีกว่าเนี่ย อันนี้จับได้นี่มัน ก็ที่เล่นๆมายังไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่ อันนี้คืออะไรอันนี้คือคำรามที่ใช้อยู่ อันนี้เสียงคำรามแห่งสงครามอันนี้เอาออกดีกว่าถอดออกนะแล้วก็เอา skill นี้เข้าไปแทนปั๊บเนี่ยใส่ได้พอดีนะฮะเพราะว่า ค่าพลังเนี่ยมี5จุด นะฮะ5จุดเดิมทีเดียวมันใช้แค่4จุดมันจะว่างอยู่จุดหนึ่งนะครับว่างอยู่จุดหนึ่งเราก็เลยเปลี่ยนเอาไอ้รูปดวงตาเอา skill นี้ออกซึ่ง skill นี้มันมีจุดเดียวเอาออกแล้วก็เอา skill นี้ซึ่งใช้มี2จุดแทนเข้าไป นี่นะครับก็เท่ากับเราใช้ช่องของ ค่าพลัง skill เต็มประสิทธิภาพ5ช่อง นี่ฮะนี่คือเลวินนะครับแล้วก็คลาสไปดูคลาสของเลวิน เลวินอันนี้คือการอัพคลาสนะครับอัพคลาสต้องชำนาญคลาสนี้ก่อน โดยใช้ item พวกนี้นะครับ item พวกนี้ แล้วจึงจะอัพคลาสคลาสก็อยู่ตรงนี้ เหมือน5ตัวละครหลักเลยครับแต่นี้เป็นตัวละครที่เราต้องหามาเองจากการจับกาชาแต่ว่าตัวละครพวกนี้ระดับ R ก็จริงจะคงมีประโยชน์มากเลวินนี่แรงมากนะครับ แล้วสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ พอพลังยุบสามารถที่จะเติมพลังตัวเองได้ เนี่ยเติมพลังให้ตัวเองได้ เนี่ยฮะเริ่มต้นทีเดียวเลยไอเลวินนี่จะได้มาเป็นคลาสเป็นนักสู้ธรรมดาเป็นนักดาบนะฮะ ถ้าไปวิ่งสายดาบสายดาบเลวินก็จะเป็น จากเริ่มต้นนักสู้ก็จะมานักดาบนะครับ skill ก็จะได้มาเพิ่มขึ้น นะฮะจะได้ skill เพิ่มขึ้นรายละเอียด skill ก็อยู่ตรงแถวๆนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือทหาร ที่เขาได้ใช้เป็นทหารลูกทีมนะครับ เป็นทหารลูกทีมเป็น พลทหารในกองทัพ ของเลวินเลวินนี่เป็นแม่ทัพ พอมาสูงสุดคลาสสูงสุดเป็นในสายดาบก็จะเป็น master แห่งนักดาบ แต่ถ้าไม่ชอบให้เลวินไปดาบเลวินก็จะมาสายม้าได้ สายม้าก็เป็นอย่างเดียวเลยเป็นหัวหน้าอัศวินทหารม้านะฮะ แล้วก็ skill ก็จะเปลี่ยนไปเป็น skill ระเบิดนะฮะแต่ถ้าไปสายหอก เลวินก็จะเป็นท่านนายพล skill ก็จะเปลี่ยนไปเป็นปกป้องนะครับปกป้องก็แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบแต่ในของเราเองเรา ชอบให้มันไปสายดาบ ก็เลยตียาวเลยสายดาบจะไปได้สูงสุด แต่ถ้าไปอีก2สายมันก็จะไปกุดอยู่แค่2อันนั่นเองแต่ว่าเราสามารถจะเปลี่ยนได้เปลี่ยนคลาสได้ตลอดเวลาโดยใช้ปุ่มนี้ นะครับแล้วก็อันนี้คือคลาสของเลวิน ทหารของเลวินคืออะไรนี่ทหารของเลวินสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ พลัง2 3 4 1เหรอถ้าเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ไอ้พลังลด นั้นเอานักสู้หูกระต่ายดีกว่า เนี่ยทำให้เลวินมีพลังสูงถึง 2,300 นะฮะ แล้วก็ อันนี้คือพลังของ ทหารใน ในกองร้อยเรียกกองร้อยดีกว่านะกองร้อยของเลวิน เรียกกองทัพเหมือนมันจะใหญ่ไปเรียกเป็นกองร้อยดีกว่าเพราะนี่เป็นหน่วยย่อยๆเนี่ยฮะแต่ทหารเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ทั้งหมดเนี่ย แล้วก็มาอุปกรณ์เนี่ยเราใส่มา อันนี้เป็นอุปกรณ์ระดับ SSR นะครับอันนี้เป็นสีรุ้งถ้าสีทองนี่เป็น SR ธรรมดานะครับ SR ธรรมดา SR ธรรมดานะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วก็อัพเลเวลแล้วนะครับเป็นเลเวล เนี่ยเลเวล2เลเวล1ก็มี นะฮะอันนี้เป็นเลเวล1อันนี้เป็นเลเวล3เลเวล1เลเวล2เนี่ยฮะก็อัพเลเวลของ อุปกรณ์ที่ใส่นะครับ เสื้อผ้าไออุปกรณ์ที่ใส่ก็มีอาวุธเสื้อเกราะหมวก เครื่องประดับนะครับ นี่ฮะนี่โอเคเลยแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเสียง ประกอบเสียงพูดเสียงเขาเรียกอะไรเสียงพูดเสียงพากย์ของเลวินนะฮะ เสียงพากย์ของเลวินนะครับ เนี่ยอันนี้ฮะ เนี่ยแต่ที่จุดแดงนะครับเสียงพากย์ของเลวินนี่เราไปโหลดมาแล้วมีมาใหม่ นะครับเสียงพากย์ของเลวินจะเป็นเสียงญี่ปุ่นนะครับ แต่มันก็ทำให้เราเล่นเกมแล้วมีอรรถรสมากขึ้นนะ มีเสียงเลวินพากย์มาเป็นเสียงญี่ปุ่น ก็เพลินดีเหมือนกัน แต่มีบรรยายเป็นบรรยายไทยซับไทยนะครับ นะนี่คือเลวินแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดู เลวินโดยที่ไม่มี รายละเอียดเมนูต่างๆให้ดูเลวินนะครับ นะอันนี้ก็ดูครบ ถ้ารูปปากกา ก็จะเป็น เหมือนว่ามาเชียร์เลวินว่าถ้าเราชอบตัวละครเลวินเราก็สามารถที่จะมาเชียร์เลวินได้นะครับ มาให้ดาวมายกนิ้วโป้งให้อย่างเงี้ยว่าเลวินนี่สุดยอด เนี่ยมาคุยกันอะไรได้เนี่ยฮะมาคอมเมนต์เนี่ยมาอัปเดตตัวละครอะไรพวกนี้เข้ามาใช้ได้นะครับ แล้วก็ จากเลวิน แล้วถอยหลังกลับไปนะอีกตัวละครหนึ่ง ที่อยากแนะนำ ก็คือตัวละครนี้แต่ตัวละครนี้เป็นระดับ SR ที่เราได้มาก็คือเฟรย่าที่เราได้มานะฮะ จากการเปิดกาชาเหมือนกันนะครับ นะอันนี้เป็นอีกตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เด่นๆมากที่จะไปช่วยเราในการรบนะครับเป็นแม่ทัพที่
暗黒と混乱が
เยี่ยมมากเลยเอาเข้าไปดูเฟรย่าเป็นระดับ
大陸を包み込もうとしている。
SR ที่
もしこれを止められるなら、
เท่าๆกับแลนนะครับ
この命
นะเฟรย่าตอนนี้เป็นเลเวล 55
捧げるに値します。
นะครับลองเข้าไปดูนะครับ status ของเลของอ้าวไม่ใช่ นี่เฟรย่านี่นะครับ อันนี้เป็น status ของเฟรย่านะครับ แล้วไปดู skill ของเฟรย่าเหมือนกันเลยมี4 skill เราใช้อะไรเนี่ยนี่ skill อะไรเอ่ย เฟรย่านี่ skill ปกป้องอันนี้เงี่ยงปลา อันนี้แนวหอก อันนี้ก็ skill อะไรเอ่ยพลังแห่งความหวัง อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ไม่รู้เป็นยังไง นี่ว่างอีกเหมือนกันนี่ เราใช้ค่าพลังของ skill ว่างไปหนึ่งช่องอ่ะ เอานี้ออกดีไหมเงี้ยงปลาเนี่ยแต่เงี้ยงปลามันก็มีประโยชน์อ่ะ อันนี้ล่ะแนวหอก แนวหอกที่จริงก็มีประโยชน์อยู่นะ อันนี้คืออะไร ปกป้อง ปกป้องก็ดีอ่ะจำเป็นต้องใช้อ่ะ เนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ เอาเงี้ยงปลาแต่เราไม่เปลี่ยนแล้วกันในกรณีถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็โอเคปล่อยไว้นะครับ คลาสของเฟย่าก็จะเป็นประมาณนี้เริ่มต้นที่ อะไรอะ High Lord นะครับ High Lord เป็นสายดาบเอ้ยโทษทีเป็นสายหอกนะครับ เป็นลอร์ดแล้วก็เป็นทหารองค์เป็นทหารอารักษ์ ทหารอารักษ์แล้วก็มาเป็น ที่สุดเลยก็จะมาเป็น ทหารอารักษ์แห่งราชสำนัก แต่ถ้าใครจะให้เปลี่ยนได้เป็นสายเวทขาวนะครับ ก็จะเป็นนักบุญหญิง จากนักบุญหญิงก็ไปเป็นเปลี่ยนไปเป็นเทพีนักรบ นะครับเทพีนักรบ หรือใครจะให้เฟย่าไปเป็นสายเวทดำ ก็จะไปเป็นอัศวินยูนิคอร์นนะฮะก็แล้วแต่เลือกนะครับได้หมด นะและมันสามารถที่จะเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ เดี๋ยวใช้บัตรคลาสนะครับ บัตรเปลี่ยนคลาส เนี่ยนะฮะแต่ตอนนี้ของเราให้เล่นสายหอก นะฮะเพราะว่าเขาเติบโตมาจากสายหอกเป็นลูกหม้อสายหอกแล้วทหารหอกเราก็เลยให้เขาเติบโตในสายหอกยาวออกมานะครับ แนวนี้นะฮะ ก็โอเคนะฮะนี่คือเฟย่านะครับ เป็นทหารหอกที่อึดมาก ก่อนที่เขาจะตีข้าศึกนะเขาจะงัดก่อนหนึ่งครั้ง งัดจุดหนึ่งครั้ง
นึกได้
แล้วก็พองัดเสร็จก็ทำให้พลังข้าศึกลดลง พอตีเสร็จแล้วงัดอีกครั้งหนึ่งทำให้พลังข้าศึกลดลงอีกรอบหนึ่งนะฮะ เยี่ยมมากเลย แล้วสามารถปกป้องเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆได้ด้วย อันนี้ตัวละครที่สองนะครับ ตัวละครที่สองที่แนะนำในนอกเหนือจากตัวละครหลักนะ เฟย่าแล้วมีใครอีก นี่ไลยาร์ดนี่ไลยาร์ดนี่อีกคนหนึ่ง นี่นะครับไลยาร์ดนี่เป็นทหารม้าที่สุดยอดมากเลย โอเคเลย นะครับ เนี่ยไลยาร์ดก็จะเป็นเนี่ยฮะประมาณนี้นะครับ ไปดูคลาสของไลยาร์ดเลยดีกว่า คลาสของไลยาร์ดจะเริ่มต้นจากทหารม้านะครับ เป็นอัศวินทหารม้า แล้วก็จะเติบโตเป็นหัวหน้าอัศวิน สุดท้ายเขาก็จะเติบโตไปเป็น master แห่งอัศวิน ถ้าเดินสายม้านะครับ แต่ของเราตอนนี้เราเลือกให้ไลยาร์ดไปเป็นสาย อัศวินชั้นสูง นะฮะอัศวินชั้นสูงเนี่ยฮะ เพราะว่ามันจะมีติดเนี่ยติดแถบแดงนี่นะครับ ติดแถบแดงแสดงว่าเราเลือกไว้ตรงนี้นะฮะ เนี่ยก็จะขี่โครงกระดูกไดโน หรือใครจะเลือกให้เป็นสายธนูก็ได้เป็นอัศวินธนูเป็นม้าธนูนะครับ ก็ได้นะฮะแต่ถ้าจะเอาสายตรงของลายยาร์ดก็ได้ ก็จะเป็นสายม้าสุดๆไปเลย นี่ก็คือ ตัวละคร ตัวที่3ที่เราแนะนำในวันนี้นะครับ ทหารเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลือกได้นะครับ1พลัง1783ใช่ไหมครับ ถ้าเลือกตัวนี้ก็ ลดลงเหลือ1766ถ้าเลือกตัวนี้นะครับ เลือกเป็นทหาร โอ้พลังลดลงไปอีก เพราะนั้นใช้ม้าได้ดีสุดนะครับ ใช้ม้าเนี่ยพลังของลายยาร์ดจะสูงสุด1783เนี่ยนะครับ ถ้าม้านี่ล่ะ16อีก เพราะฉะนั้นม้าตัวนี้ดีสุดนะครับ ม้าตัวนี้ดีสุด นะเราก็เลือกทหารที่ทำให้ลายยาร์ดมีพลังรวมนะครับ กองร้อยของลายยาร์ดเนี่ยกองร้อยทหารม้าเนี่ย อันนี้คืออุปกรณ์ที่ใส่ไปแล้วนะครับ ก็เป็นระดับ เลเวล1กับเลเวล2นะฮะ การใส่เลเวลของอุปกรณ์เนี่ยมันจะทำให้อุปกรณ์เนี่ยได้ค่าพลังเพิ่มขึ้น นี่นะฮะ ค่าพลังตัวนี้เพิ่มขึ้นเลเวล1ได้ค่า defense บวกอีก 2% ถ้าเป็นเลเวล2ค่า defense จะเพิ่มอีก2เป็น 4% แล้วก็ ต้องไป อย่าลืมไป ไอ้นี่ด้วยนะครับ ไป ตีบวกให้เป็นเลเวล2หรือไปเสกอุปกรณ์ เพื่อให้มันขลังขึ้น ตีบวกไม่มีนะครับ ไม่มีตีบวกไม่ได้นะครับ ตีบวกไม่ได้เราก็ไปเสกเนี่ยฮะแต่อันนี้เสกไปแล้วก็จะเห็นว่าเมื่อเราเสกอุปกรณ์ไปแล้วเนี่ย มันก็จะได้ค่า status เพิ่มขึ้นอันนี้ได้ค่า HP ได้ค่าพลังเพิ่มขึ้นอีก 1% แล้วก็ได้ค่า defense เพิ่มขึ้นอีก1แต่ถ้าเราไม่ถูกใจเราเสกใหม่ได้ เราเอาอันนี้เสกดีกว่า นี่นะครับ เราเสกด้วยอันนี้อะไรนะ เนี่ยครับเนี่ยเสกด้วยคาถาอันนี้นะครับ เสกเลยปั๊บ ปืด ได้ Intelligence 5 แล้วก็ Defense 1 เหมือนเดิม เสกใหม่อีกรอบหนึ่งจนกว่าเราจะถูกใจ Defense 1 โอ้โห ใบเสกนี่ไม่มีประสิทธิภาพเลย ยังไม่ได้ดีเท่าที่เราจะพอใจเราก็เสกต่อไปได้เรื่อยๆ อันนี้ได้ Intelligence 2% Defense 1 เท่าเดิม อ่ะเอา ได้ Intelligence เพิ่มมาอีก1หน่วยไอ้ 1% เนี่ยฮะ เราก็จะเสกไปเรื่อยจนกว่าเราจะพอใจเสร็จเรียบร้อยถอยหลังกลับ อันนี้คือไลยาร์ดนะครับ โอเคครับไลยาร์ดเสร็จเรียบร้อยไลยาร์ดนี่เลเวลเท่าไหร่เนี่ย51อ่ะเพิ่มไลยาร์ดอีกหน่อย ปืดแตะค้างเลยนะครับ แตะปั๊บค้าง มันจะวิ่งยาว หมดเลยนี่หมดเลยฮะ ค่าเนี่ย ไอ้น้ำยาเติมพลังหมดเลยสีทองก็คือระดับ SR ได้เลเวล52อันนี้คือไลยาร์ด จากไลยาร์ดมีใครอีกที่น่าสนใจ ที่น่าสนใจสำหรับเรานะครับ หรือแนะนำแค่3คนก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไปทีนี้เราลองดูว่า ทั้ง3ตัวละครที่แนะนำเพิ่มมาเนี่ยเวลาเราเข้าสนามรบแล้วจะเป็นอย่างไรเราไปลองดูกันนะครับ ถอยหลังออก ไปเข้าสนามรบ สมมุติว่าไปเข้าสนามฝึกฝนกันแล้วกัน เข้าสนามฝึกฝนไม่ใช่ที่โทษทีลืมไปต้องเข้าตรงนี้สนามกิจกรรมรายวันนี้นะครับ นี่กิจกรรมรายวันอันนี้ ได้ไหม อันนี้กิจกรรมรายวัน เอาที่เลเวล25ก็แล้วกันไม่งั้นเดี๋ยว เผื่อว่ามันมีการได้เปรียบเสียเปรียบนี่ฮะ อันนี้เราเอาทหารหอกไว้เข้ามาหมดเลยเราออก เอาออกนะครับ จะออกเราจะเอาแมทธิวเข้าไปช่วย แมทธิวกับอันเมดาส่วนตัวละครใหม่3ตัวเราก็คือ นี่เลย เลนิน แล้วก็ ไปไหนอีกอันนึงอะ อ๋อ ตัวนี้ก็คือเฟรย่าอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอาไลยาร์ดเข้าไปไลยาร์ดเป็นทหารม้า แม่ทัพม้าหมวกเหล็กนี่ นะครับ ก็ลองดูนะเราย้ายได้นะครับย้ายจะใครเอาแม่ทัพคนไหน ทหารหน่วยไหนวางตรงไหนเราสามารถวางได้สลับได้นะครับ เนี่ยสลับได้ปั๊บ โอเค เรียบร้อย ลุย เราก็ใส่ออโต้เลยนะฮะลองดูนะครับว่า เนี่ยนี่ลายยานะครับบุกเข้าไปเลยเป็นทหารม้า ตามมาด้วย เลนินนี่เฟรย่านะครับนี่คือ แนวหอกของเฟรย่า
よろしくお願いしますね。
อันนี้เป็นตัวละครหลัก ที่ใช้เติมพลังก็คืออันเมดาครับ นี่ฮะนี่คือเฟรย่านะครับ เฟรย่าจะโดดเข้าไปปกป้องเพื่อนนะปกป้องเลนินเลนินเนี่ยจะเป็นทหารดาบ จะ ทหารดาบนี่จะพ่ายแพ้ทหารม้านะครับ เสียเปรียบทหารม้าเพราะฉะนั้นถ้าทหารม้าเข้ามาลุยทหารดาบเนี่ยทหารดาบจะดีไม่ดีตายยกกองร้อยอ่ะ ตายหมดยกกองร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นทหารม้ามาเนี่ยต้องเอาทหารหอกเข้าไป ทหารหอกเข้าไปลุยจึงจะดีที่สุดนะฮะ แต่ถ้าเอาทหารอื่นไปเนี่ยหมายความว่าทหารหน่วยนั้นจะต้องมีค่าพลังที่สูงกว่าอย่างน้อยก็ไม่หนึ่งเท่าตัวบวกลบนิดหน่อย นะครับ ถ้าเท่ากันเนี่ยแพ้เลย เพราะมันแพ้ทางกันนะครับ ทหารม้าเนี่ย ต้องเอาหอกเข้าไปสู้ เอาดาบหนี แต่ถ้าจะเอาดาบเข้าไปสู้ดาบจะต้องมีพลังมากกว่าอย่างน้อย1เท่า จึงจะสบายๆนะครับ เนี่ยเลนินเป็นทหารดาบ อาหารเข้าไปสู้กับ ทหารหอกทหารม้าเหล็กนะครับ เนี่ยม้าเหล็กของฝ่ายตรงข้าม เนี่ยต้องเอาเฟย่าเข้าไปนะเฟย่าจะโดดเข้าปกป้อง อยู่ชิดติดกันเนี่ยเฟย่าจะช่วยตลอดเนี่ยฮะนี่คือลักษณะการต่อสู้ของ แม่ทัพใหม่อีก3ตัวละครที่เราแนะนำก็คือ เฟรย่า อันนี้เป็นไลยาสแล้วก็นี่เลนิน แนะนำใหม่3ตัวละครนะครับ ส่วน อันเมดากับแมทธิวนี่เป็นตัวละครหลักแนะนำไปในคราวที่แล้วนะครับ คราวนี้เราแนะนำเพิ่มมาอีก3ตัวละคร ก็น่าจะทำให้เพื่อนๆแล้วก็ผู้ชมที่เข้ามา แวะเวียนชมคลิปเกมของเราเนี่ยได้ ทำความเข้าใจกับ langrisser เพิ่มขึ้นอีก น่าจะเริ่มมีอรรถรส สนุกขึ้นมาบ้างและในการลุย langrisser นะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำไปเรื่อยๆ อย่างละเอียดยิบยิบเลยนะฮะยิบยิบเลย รับประกันเลยว่าถ้าใครอยากลอง ดูคลิปของเรามาเรื่อยๆนะฮะ ได้แน่นอนเลยเล่นได้แน่นอนเลยก็ตามเราไปนี่แหละ นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านและเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมคลิปเกมของเรา เป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสนุกสนานกับเกมนะครับ แล้วก็ มีชีวิตที่มีความสุข ปราศจากโรคภัยผ่านพ้นโควิด -19 ไปพร้อมๆกันครับ ขอให้ทุกโชคดีมีความสุขครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ